ต่อกรณีที่มีชายพิการนะครับต้องโยกรถสามล้อจากจังหวัดสุโขทัยมาถึงกรุงเทพมหานคร เพื่อที่จะมาขึ้นบัญชีแล้วก็รักษาสิทธิ์ในการขอเงินสนับสนุนจากกรมบัญชีกลางนั้น ต้องขอขอบคุณทางสื่อมวลชนที่ได้ส่งข่าวเข้ามานะครับทำให้เช้านี้ทางกระทรวงพมเองนะครับโดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับเราได้เร่งตรวจสอบและในขณะนี้ได้พบตัวบุคคลดังกล่าวแล้ว อยู่ที่ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอยุธยาครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญไปที่สำนักงานเพื่อที่จะได้ตรวจสอบแล้วก็พูดคุยถึงปัญหาสาเหตุที่เกิดขึ้น เบื้องต้นครับทราบมาว่าบุคคลดังกล่าวนั้นไม่ได้อยู่ในภูมิลำเนาคือจังหวัดสุโขทัยครับมาเป็นเวลากว่า สอง ปีแล้วทำให้ถูกถอดออกจากบัญชีคนพิการของจังหวัดสุโขทัยดังนั้นในขณะนี้เองทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับได้เข้าไปตรวจสอบและดูว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับบุคคลดังกล่าวได้อย่างไรนะครับทั้งนี้ต้องขออนุญาตเรียนฝากไปถึงพี่น้องคนพิการทั่วประเทศครับถ้าหากท่านมีปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นทะเบียนการรักษาสิทธิ์หรือเงินสนับสนุนของท่านนั้นยังไม่ต้องรีบเดินทางเข้ามานะครับขอให้โทรมาที่ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือสรสได้ก่อนที่ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับและทางศูนย์เราจะดำเนินการช่วยประสานงานและหาข้อมูลให้เพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดแรงของพี่น้องคนพิการทุกคนครับ